วันนี้จะไปกินข้าวนะคะแต่ไม่ใช่ธรรมดา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเนื้อวัวแล้วก็อันนี้เป็นตับตับอันนี้แล้วก็เลย
ผ้าคีริ้วค่ะ
ผ้าคลิวคอหมูย่างคอหมูย่างเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ มันเรียกว่าเสือร้องไห้ค่ะ
เสือร้องไห้
ใช่
เสือร้องไห้
ใช่
แกงอะไรอ่ะมีมีนอนหรือเปล่าเนี่ยนอน
มันไม่ใช่หนอนอันนี้มันคือไข่ค่ะ
ไข่มดแดงอ๋อแกงไข่มดแดงอันนี้นะก็ไม่กล้ากิน โอ้คุ้ม เนี่ยเลือดเลือด เลือดใช่ไหม
อ่า
โอ้โห อันเลือดจริงๆเหรอ อร่อยนะ
ค่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่น่ากินที่สุดเลย อร่อยแล้วก็มันไม่รู้สึกไข่มดแดงด้วยด้วย โอเคเห็นปะ เออนี่แหละ น้ำจิ้มด้วย ง่ายเกินไป มีคำเดียวพูดได้แซ่บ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 แล้วจ้า สวัสดีครับทุกคนลุงยูเกาหลีนะครับโหถึงไทยแล้วอากาศร้อนร้อนแต่ชอบมากเลยนะครับวันนี้จะไปกินข้าวนะครับแต่ไม่ใช่ธรรมดาถึงกรุงเทพใช่ไหมครับเดี๋ยวทำธุระเสร็จแล้วก็จะไปภาคอีสานนะครับก็เลยก็แฟนบอกว่าก่อนที่ไปภาคอีสานผมก็ต้องฝึกก่อนฝึกกินอาหารอีสานก่อนนะครับวันนี้จะไปกินอาหารอีสานที่ร้านอาหารอีสานที่กรุงเทพนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะแฟนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ปทุมธานี
แฟนบอกว่าร้านอยู่ตรงปทุมธานีไม่รู้ว่าจะไกลแค่ไหนยังไงก็
ไกลอยู่จากนี่ไปประมาณสามสิบสี่สิบนาที
สามที่สี่สิบนาทีโอ้โหไกลมากเลยอ่ะก็จริงๆแล้วมันที่เกาหลีอ่ะพี่เคยกินด้วยไงอ่ะ
อะไร
อย่างเช่นว่ามันซอยจุอะไรเงี้ย
ใช่ร้านนั้นจะมีเป็นแบบอาหารอีสานที่แบบอีสานดั้งเดิมอะค่ะ
นี่ใช่ไหม อีสานตั้งเดิม
ใช่อีสานแบบเรียวอีสาน
เรียวเรียวเหรอ
ใช่
โอเคงั้นนะวันนี้จะสั่ง อาหารแปลกๆเลยนะ โอเคไหม คิดว่าพี่กินได้ไหม
คิดว่าอาจจะแบบแปลกๆนิดนึง
ไม่หรอกมันกินได้ทุกอย่างจริงๆเดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนโอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นแท็กซี่ไปก่อนนะครับโอเคเนาะคือร้านที่วันนี้ไปนะครับคือแฟนบอกว่าร้านนั้นก็ดังนะครับดังในเน็ตแล้วก็มีคนไปรีวิวเยอะมากด้วยเดี๋ยวสั่งอาหารแปลกๆอย่างเดียวเดี๋ยวเราอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคนอยากรู้โอเคขึ้นแท็กซี่มาแล้วก็ขับรถมาประมาณสามสิบห้านาทีถึงแล้วนะครับร้านนี้นะครับร้านเนี้ยดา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  ร้านชื่อว่าสเต็กเด็กตับนะครับน่าจะเมื่อก่อนของเจ้าของโอเคเดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารแล้วก็กินข้าวกันนะครับอยากรู้ว่าอาหารอีสานเรียวเรียวแท้ๆเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้ดูนะครับโอเคเนาะกินได้เนาะ คิดว่ากินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเราจะได้
ใช่
จริงๆแล้วคือตอนนี้สั่งอาหารเรียบร้อยหมดแล้วคือแฟนผมก็สั่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเขาก็ไม่ให้ดูก่อน <laughs> ก็ยังไงก็ผมอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างดูสินะหน้าปกเมนูมันน่ารักมากเลยอ่ะ เจ้าของอ่ะดูนี่ว่าอยู่แล้วก็สวัสดีครับอย่างนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอาหารแปลกๆเยอะไหม
เยอะ
เยอะเหรอเดี๋ยวดูก่อนเอ้ยนี่แหละซอยจุมีซอยจุต้องสั่งด้วยอันนี้แน่นอนว่าแฟนสั่งแน่นอนนะครับตำถาดโอ้ยมีตำถาดด้วยตำถาดตำถาดแตกอ่ะสเต็ก อุ้ยเยอะมากเลยเนาะใหญ่ด้วย
โอ้เราไม่ได้สั่งมันเยอะไป
แล้วมีทั่วไปก็มีส้มตำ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 ทั่วไปเยอะมากตำเยอะมากอะไรแบบนี่คืออะไรอ่ะ ฮะ นี่ทำไมเพลงด้วย
อันนี้เขาให้หั่นเองไงอันนี้
อ่าให้เอง
ใช่
เราขาว <laughs> มีเราขาวด้วย
อืม
โอเค
เมเมนูไหนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบ้างไหมคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ สมองหรือเปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่สิ่ เนื้อเนื้ออะไรนะเที่ยวอะไร
น่องลายเนื้อขา
น้องอะไรก็มันปกติอ่ะ
อืมเดี๋ยว
ไม่แปลกเลยเลย
เดี๋ยวรออาหารมาเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรออาหารออกมาก่อนนะคะแล้วจะถ่ายให้ดู
ร้อนก็เลยก็สั่งเบียร์ ทุกคนอาหารที่สั่งมามาครบหมดแล้วนะครับโอ้โหสั่งเยอะมากเลยอะแฟนเลยสั่งเยอะขนาดนี้ไม่ได้คิดว่าสั่งเยอะขนาดนี้คือซอยจุเออเคยกินไงเคยกินที่เกาหลีเรา
แต่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ไง
เขาใช่ใช่แต่ยังไงก็เป็นซอยจุรู้อยู่ไงเป็นซอยจุอันนี้เป็นเนื้อวัวแล้วก็อันนี้เป็นตับ ตับอันนี้แล้วก็อะไรอะ
ผ้าคีริ้วค่ะ
ผ้าคริ้ว
ผ้าคีริ้ว
ผ้าคริ้ว
ใช่ซอสขมค่ะ
นี่ซอสเนี่ย ดีโอ้ดีวัวดีวัวใช่แล้วก็มีผักทั่วไปนะครับส้มตำแน่นอนตำยังไงแต่ไม่ใช่มะละกอเขา
ดีวัว มันเป็นทะเลรวมค่ะ
ทะเลรวม
ตำทะเลรวม
ทำทะเลรวมอันนี้คือนี่นะครับเออคอหมูย่างคอหมูย่างเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่คอหมูย่างหรอ
ไม่ใช่คอหมูย่างคอหมูย่างเป็นสีนี้เหรอคะดู ดูคอหมูย่างจะเป็นสีนี้เหรอ
อย่างนั้นเนื้อเนื้อวัวย่าง
มันเรียกว่าเสือร้องไห้ค่ะ
เสือร้องไห้
ใช่
เสือร้องไห้
ใช่ แต่ไม่ใช่เนื้อเสือนะ
โอ้ย ตกใจหมดเลยเนี่ย <laughs> มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เนื้อเสือ มันคือเนื้อวัวเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
ใช้วัวย่างอย่างนั้นวัวย่างแล้วอันนี้หอย
ใช่ หอยหน้าขม
หอยนะขม หอยนกคู่อันนี้เกาหลีก็มีเคยกินมันไม่แปลกอะไรเลยอ่ะ
ไม่มันไม่เหมือนกัน
แล้วเนี่ยอันนี้ดูแปลกนิดหนึ่งอันนี้คือ แกงอะไรอ่ะมีมีหนอนหรือเปล่าเนี่ยหนอน
มันไม่ใช่หนอนอันนี้มันคือไข่ค่ะคือไข่
อันนี้ไม่ใช่แกงใช่ไหม
อันนี้มันคือไข่มดแดงค่ะ
ไข่มดไข่มดแดงอ๋อแกงไข่มดแดง
ใช่
โอเคแล้วนี่ <laughs> อันนี้
เมนูนี้ก็คือ อันนี้เด็ดสุด
อันนี้นะครับไม่กล้ากินไม่กล้ากินที่สุดในเมนูนี้นะครับมันเลื่อนเหรอ
ใช่เลือดแท้ๆเลย เลือดสดๆเลย
แล้วเนื้อวะ
ใช่
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก้อย
ก้อย ก้อย
ก้อยแปลว่าเหมือนเหมือนลาบที่ไม่สุกอะค่ะ
อ๋อ โอเค
จะเริ่มชิมเมนูไหนก่อน
กินเบียร์ก่อน <laughs> กินเบียร์ก่อนดีกว่าล้างปากก่อน
กินย้อมย้อมใจเหรอ
ล้างปากก่อนไง
อ๋อย้อมใจ
อืม อย่างก็ใส่จุกก่อนไหม
ใช่เอาซอยจุก่อนก็ได้
คือปกติก็จุแค่แค่จิ้มจิ้มอันนี้กินอย่างเดียวใช่ไหมครับ วันนี้จะ
อ่ะ
วันนี้
อันนี้เขาไม่ได้กินอย่างนี้นะคะที่นี่เขาเอาสามอย่างรวมกัน อันนี้เป็นห่อห่อสองอย่าง
อย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่อันนั้นด้วยตับด้วยใส่ตับด้วย
จำด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วคือต้องตามใจเขาพูดนะครับเขาไม่รู้ว่ามันพูดจริงหรือเปล่าอย่างนี้ก็มันต้องโอเคเนาะ
แล้วกินผักตาม
ยกคมอ่ะ
กินผักตาม
อันไหนอ่ะ
ผักอะไรก็ได้
เอาขม
กินผักเยอะๆอะกินผักตามเยอะ
อืม ตอนแรก เข้าไปปากแล้วก็รู้สึกว่า ขมเจ๊ เคี้ยวเรื่อยๆแล้วก็มันรู้สึกไม่ค่อยขมเท่าไหร่แล้วก็มัน รสชาติเจียวหอมด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะครับอร่อยจริงๆแค่ตอนแรกแค่แปลกนิดนึงคือดีหัวมันขมไงแล้วก็ขมนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ขมขนาดนั้นนะแค่คนแป๊บเดียวเราก็จะความรสชาติ ที่หอมด้วยแล้วก็อร่อยด้วยก็จะเข้าปากด้วยนะครับคือไม่แปลกมาเท่าไหร่จริง
ๆอ่าเมนูต่อไปที่จะกินคืออะไรคะ
ๆมานี่ต่อไปคือนี่ในก้อยขม
อืม
ก้อยขมกินก้อยขมก่อนนะครับ เนี่ยเลือดเลือด <laughs> เลือดใช่ไหม
อ่า
โอ้โห อันเลือดจริงๆเหรอ แล้วผสมกับอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ่าแล้วก็กินผักตามด้วย
ผักตำด้วย
อืม
อร่อยนะ อืม อร่อยเหนียวเหนียวพูดยังไงดี
มันมันเหมือนลาบ
เหมือนลาบเออใช่ใช่เหมือนลาบอ่ะ
ก็บอกมันเป็นเหมือนลาบค่ะ
ไม่ใช่ตับลาบเหมือนลาบอ่ะใช่ใช่เหมือนลาบเลยอ่ะ ลาบพูดผิด ก็จะเหมือนลาบเลยนะครับ อันนี้นะ
อืม
แกงไข่มดแดงนะครับ
ลองตักขึ้นมาหน่อยค่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่น่ากินที่สุดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเป็นผักหวานค่ะ
ผักหวานเหรอ
ใช่
โอเคไหม
โอเค
อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อยแล้วก็มันไม่รู้สึกไข่มดแดงด้วยอ่ะเพราะตัวนี้เข้าไปปากเราก็ไม่รู้สึกเลยนะ
ลองลองชิมไข่มดแดงเฉย
โอเค เห็นนะ
ๆโอเค
โอ้โห เข้าไปปากเราก็มันละลายหมดเลยอ่ะจริงๆเลยอ่ะมันเข้าไปปากเราก็แค่กัดนิดเดียวก็ปั๊บเลยอ่ะปั๊บเออปั๊บใช่มันปั๊บแล้วก็ละลายหมดเลยอ่ะ
มันมันปังมันเออ อ๋อ
ก็ไม่แย่นะรู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีอ่ะฮะ
ใช่ไหม
อร่อยดีฮะ
ไหมถูกใจไหม
อร่อยดีรู้สึกดีอืม อืมเมนูถัดไปจะกินอะไรดีเนาะ
ลองกินหอยกันก็ได้
มันง่ายง่ายเลยอ่ะนี่เคยกินด้วยที่เกาหลีอ่ะ ตกปลากับพ่ออะไรอ่ะเป็นอย่างเงี้ยคือเขาจับด้วย โอเคเห็นปะ เออนี่แหละโอ้โหโอ้โห ได้แล้วที่จริงอันนี้ก็ไม่กินนะนี่ไม่กินนะใช่ใช่
อ่าใช่ไม่กิน
จิ้ม น้ำจิ้มด้วย ง่ายเกินไป นั่นแหละรู้แล้วรู้จะเป็นยังไงรู้อยู่แล้วอะไรก็มันไม่แปลกเท่าไหร่นะ
ก็ตัวเองไม่เคยกินหอยแบบนี้ไง
ค่อยกินบอกว่าค่อยกินไงที่เกาหลีอ่ะมันแค่เกาหลีอ่ะ
ก็นี่มันของไทย
ต้องทำเหมือนกันไง
ไม่เหมือนกันไง
ไม่แปลกอะไรเลย ไม่แปลกอะไรเลย
มันไม่ต้องกิน
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องกินนะจะกินคนเดียว
ไม่เอาต้องกินไงไม่เอา
ไม่นะกินคนเดียวไง
อ๋อ ไม่ทำไปจะกินอะไร
นี่ต้องลองของแซ่บก่อน
แซ่บแซ่บโอเค ตั้ม ทะเลรวมนะครับ
มีทุกอย่างเลย สีน่ากินมากเลยนะ ได้ไหมเนี่ย้
โอ จะตักนะ กุ้งด้วย โอ้สับ อืม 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 มีคำเดียวพูดได้แซ่บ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 เลยจ้า เสือร้องไห้
มาดู มันอยู่ในส่วนที่แบบเดี๋ยวนิดนึงอะไรเงี้ย
โอเคโอเค เสือร้องไห้จะเข้าไปปักผมนะครับ อืมเหนียวกว่าเหนียวกว่าคอหมูย่างอ่ะ
อ่า
อืม อืม อร่อย
เมนูให้อันดับที่หนึ่งคืออะไรคะ
ผมจะให้อันที่หนึ่งอันนี้นะครับ ก้อยรสชาติ
ตอนแรกบอกว่ามันเป็นแบบน่ากลัวที่สุด
แล้วก็ที่เสียรสชาติมันเอ่อค่อนข้างเข้มข้นด้วยแล้วก็ก็อร่อยดี
อืม หน้าตาไม่น่ากิน
เออน่าจะไม่น่าไม่กล้ากินอ่ะแค่นั้นเท่านั้นนะแต่รสชาติอร่อยดีอร่อยมากคือที่อีสานเราก็ปกติกินแบบนี้จริงๆหรอ
อืม ใช่
มันเป็นทั่วไป
ใช่ทั่วไปค่ะเป็นอาหารแบบบ้านๆเลยแต่ซอยจุ๊ส่วนมากก็จะเป็นแบบงานที่มันมีงานสำคัญ
มันธรรมดา เอ๊ะ อืม
เพราะมันต้องใช้เนื้อสดค่ะ
ก็เลยก็ไม่ใช่ปกติ
ก็ไม่ปกติมาก
ใช่เป็นพิเศษอันพิเศษ
ใช่
หอยก็เหมือนกัน
หอยนี่ก็หายากนะตอนนี้หอยแพงมาก
เสือร้องไห้ แล้วเสือร้องไห้อ่ะ
เสือร้องไห้ก็ยาก
ยากก็ยังไม่ใช่ปกติไง
ก็เป็นแบบ ใช่มันก็มันก็ไม่ได้ปกติมากแต่ก็คือมันก็หากินได้อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเองแค่แบบโอ้ยส่วนแค่นิดเดียว
นิดเดียว
ใช่มันยังมีอาหารอีกมากมาย
ถ้าถ้าคิดว่าจะความยาก การกินของภาคอีสานอ่ะอันนี้เป็นกลางหรือว่ามันเบาๆหรือว่ามัน
อันนี้เหรอ
เออ
เบา
ซอยจุ๊นะ
อ่าเบา
แล้ววันนี้นะ
เบา
มาไข่หมูแดงด้วยนะ
อ่าเบายังเบาอยู่ยังเบาอยู่
เบานะ ยังเบาอยู่
ใช่
พี่ก็ยังเบาอยู่มันยังเบาเบาพี่ก็ไม่ไม่ได้สนเลยเลยยังเบาอยู่กินได้ทุกอย่างเลย
โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปอีสานเดี๋ยวจะลองดูนะคะคำพูดนี้
เบามากครับเบามากครับเบามากครับ กินได้ทุกอย่าง นะครับ
เดี๋ยวรอดูที่อีสานนะคะทุกคน
อืมเราดูนะครับเราดูเป็นบอกว่าไม่เคยกินซอยจุใช่ไหม
อ๋อ อืม
ทำไมคนอีสานไม่เคยกินซอยจุอ่ะ
ปกติไม่กินเนื้อวัวค่ะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
เคยแต่ตอนเด็กๆอะกินแต่พอโตมาไม่ไม่รู้ว่าทำไมถึงกินไม่ได้พอพอกินปุ๊บ มันเหม็นอะ
มันเหม็นเนาะนี่เหม็นเลยอ่ะอร่อยดีนะหอมดี
อืม อืม
อืม อืมคมว่ะ มีมันด้วยเหรอ
อืม อืม
อืมไปลองชิมอันนี้สิ
ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลยเหรอ
อืม
คนอีสานกินซอยจุครั้งแรกอะตลกอันนี้ก็ตลก จิ้ม โอ้โหจิ้มเยอะข้างหลังเหรอว่ายเหรอ ว่ายเหรอ เป็นยังไง
ก็ไม่แย่มาก
ก็บอกว่ายังไม่แย่ไงอร่อยไง แล้วเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> คนอีสานไม่กล้ากินอะไรนี่เลยนะทุกคนเขาไม่กินก้อยอ่ะดูสิ
อืม
อืม อืม ทุกคนคือจริงๆแล้วอาหารอีสานใช่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยอ่ะคือบางคนบอกว่าคืออาหารอีสานมันไม่กล้ากินมากเท่าไหร่แต่คือจริงๆแล้วแค่ลองก่อนนะครับลองก่อนก็มันติดใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วนี่น่ากินเหรอไม่น่ากินเหรอคือเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เนอะ
ดูสิ น่ารักมากอ่ะ ซอยจุ
กินผักตาม
อืม
ลืมข้าว
อืม
ไม่กินหรอเออเหรอ
อืม
แล้วไม่กินแกงเหรอ
อืม
ส่วนมากคนจะชอบกินตับ
อืม
กินผักไงผักหวาน
แฟน ถ้าไปภาคอีสานก็แฟนรู้ว่ามันพาไปที่ไหนบ้างรู้ใช่ไหม
รู้
อยากไปหาดีเจภูมิด้วยแล้วก็อยากไปหาเชียนล่างไงไทยบ้าน ด้วย อยากเจอ ผมอยากเจอเหมือนกันนะครับทุกคน
แล้วก็อยากเจอ
อยากเจอดีเจภูมิกับไทยบ้านไทยบ้านนะครับเชียนเชียนหลังอ่ะ โอ้ my god อิ่มมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหอาหารสั่งมากี่เมนูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมนู สองคนหกเมนูเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ผมก็กินอันเนี้ยก้อยกับ ซอยจุแล้วยังไงน่ะตำทะเลรวมแล้วก็แกงไข่มดแดงด้วยเสือร้องไห้อ่ะนี่ตอนนี้ตอนนี้มันร้องไห้เกินไปแล้วมันเหนียวมากไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้มาที่นี่ทำไมเพื่อมาฝึกอาหารอีสานก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปภาคอีสานนะครับแล้วก็แฟนบอกว่าอย่างนั้นก็ต้องฝึกก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้าไปภาคอีสานตกใจแน่นอนเขาก็พาพามากินอาหารอีสานที่นี่นะครับแล้วที่นี่มีแต่อาหารอีสานแท้ๆ ถ้าพ่อจะวิดีโอครั้งวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆแล้วก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับรอชมคลิปลุงยูเกาหลีใช้ชีวิตที่ภาคอีสานด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย